สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะถามคุณลุงคุณป้าทุกคนว่า ถ้าคุณรู้ความลับเกี่ยวกับจุดสวิตช์แห่งความสุขที่ผู้หญิงต้านทานไม่ได้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ความจริงแล้วในร่างกายของผู้หญิงนั้น มีจุดสวิตช์พิเศษที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ซ่อนอยู่ถึง สาม จุดด้วยกัน ถ้าคุณกดจุดสวิตช์เหล่านี้ได้ถูกวิธี คุณจะสามารถดึงดูดใจและร่างกายของคู่ครองได้มากกว่าที่เคย ผู้ชายหลายคนมักจะสงสัยว่า สัมผัสตรงไหน แล้วผู้หญิงจึงจะมีความสุขจริง ๆ ทำไมทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ แต่ปฏิกิริยากลับจืดชืดลง แต่นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะครับ เพราะในสังคมเรามีข้อมูลที่ผิดๆสำหรับผู้ชายมากมาย และจุดที่ผู้หญิงรู้สึกมีความสุขจริง ๆ ก็ไม่ได้ถูกบอกเล่าอย่างถูกต้อง แต่วันนี้ไม่ต้องกังวลครับ ในคลิปนี้ ผม แพทย์หญิง นภัสสร รุ่งไพศาล ด้วยประสบการณ์การทำงานทางคลินิกมากกว่า ยี่สิบห้า ปีจะอธิบายเรื่อง จุดสวิตช์แห่งความสุข ทั้ง สาม จุดของผู้หญิงอย่างละเอียด ทั้งทางวิทยาศาสตร์และการปฏิบัติจริง และที่สำคัญคือจุดเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นจุดที่คุณอาจมองข้ามมาตลอด ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ ความไว้วางใจและความสุข ระหว่างคุณกับคู่ครองจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า และคุณจะกลายเป็นฮีโร่ที่แท้จริงได้ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมผู้ชายหลายคนถึงเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสุขของผู้หญิง เรื่องความสุขของผู้หญิงนั้นมีข้อมูลต่างๆ มากมายลอยอยู่ในโลก แต่ส่วนใหญ่แค่เปลือกนอก ไม่ได้ลงลึกถึงแก่นแท้ ทำไมผู้ชายหลายคนถึงเข้าใจผิดเรื่องความสุขของผู้หญิง และสุดท้ายก็เสียความมั่นใจ หรือห่างเหินกับคู่ครอง สิ่งแรกที่อยากให้เข้าใจคือ ความสุขของผู้หญิงไม่ได้เรียบง่ายเหมือนผู้ชาย ผู้ชายส่วนหบอกคิดว่าการกระตุ้นโดยตรงคือความสุข แต่ผู้หญิงไม่ใช่อย่างนั้นครับ จากการวิจัยขนาดใหญ่ของสถาบันวิจัยทางเพศในอเมริกา พบว่าความสุขของผู้หญิงเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับสภาวะทางจิตใจ ความรู้สึกปลอดภัย และความมั่นใจ จริงๆ แล้วผู้หญิงประมาณ เจ็ด ใน สิบ คนตอบว่า พอความสัมพันธ์ที่ไว้วางใจกันลึกซึ้งขึ้น เขาถึงจะรู้สึกมีความสุขแท้จริงเป็นครั้งแรก ยกตัวอย่างความเข้าใจผิดที่พบบ่อยนะครับ เช่น ลองเอาเทคนิคจากทีวี หรือนิตยสารมาทำตามเป๊ะๆ แต่คู่ครองกลับไม่ค่อยมีปฏิกิริยา ผู้ชายหลายคนเจอแบบนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะความสุขของผู้หญิงไม่ได้มาจากการกระตุ้นทางกายภาพอย่างเดียว แต่ยังมีเรื่องความรู้สึกของคนสัมผัส บรรยากาศ คุณภาพของการสื่อสาร และปัจจัยทางจิตใจอีกมากมายที่ต้องมาประกอบกัน จากการวิจัยทางประสาทวิทยา ล่าสุดพบว่าตอนที่ผู้หญิงรู้สึกมีความสุข สมองจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างโดพามีน และออกซิโทซิน ออกมาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเวลามีความรู้สึกปลอดภัย และรู้สึกว่าถูกรัก การหลั่งฮอร์โมนเหล่านี้จะสูงสุดทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นหลายเท่า แต่น่าเสียดายที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะสนใจแค่จุดไหน แรงแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดก่อนจะสัมผัสคือ ต้องทำให้คู่ครองรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย จากประสบการณ์ให้คำปรึกษามา ผู้หญิงหลายคนบอกว่า ตอนที่สามีใส่ใจเตรียมบรรยากาศและอารมณ์ก่อน เขาถึงรู้สึกมีความสุขจริง ๆ เป็นครั้งแรก ความเข้าใจผิดอีกอย่างคือ คิดว่าพออายุมากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น ก็จะเข้าใจความสุขของผู้หญิงเองโดยอัตโนมัติ แต่นี่ไม่ใช่ความจริงครับ เพราะแต่ละคนมีความรู้สึกไวและจุดที่ชอบไม่เหมือนกัน จึงไม่มีวิธีเดียวที่ใช้ได้กับทุกคน แล้วจะทำอย่างไรถึงจะดึงความสุขที่แท้จริงของคู่ครองออกมาได้ คำตอบคือต้องเข้าใจกลไกของร่างกายและจิตใจผู้หญิงอย่างถูกต้อง แล้วใช้จุดสวิตช์แห่งความสุข ทั้ง สาม จุดอย่างมีสติ ถ้ามีความรู้นี้ คุณจะไม่ใช่ผู้ชายที่หลงทางอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงเลือก ต่อไปนี้เราจะลงลึกถึงจุดสวิตช์แห่งความสุขที่ผู้หญิงต้านทานไม่ได้ทั้ง สาม จุด และวิธีการใช้ให้ได้ผลจริง เริ่มกันเลยนะครับ จุดสวิตช์แรก คือ หู จุดสวิตช์ที่ผู้ชายมักจะมองข้ามมากที่สุดในเรื่องความสุขของผู้หญิง ก็คือ หู ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะสนใจแต่ส่วนอื่น ๆ ของร่างกาย แต่จริง ๆ แล้วหูต่างหากที่เป็นกุญแจเปิดประตูสู่จิตใจของผู้หญิง สิ่งแรกที่อยากให้รู้เกี่ยวกับพลังพิเศษของหูก็คือ การได้ยินเป็นประสาทสัมผัสที่ส่งผลต่อจิตใจโดยตรงมากที่สุด ผู้หญิงไวต่อข้อมูลที่เข้ามาทางหูมาก เช่น เสียงกระซิบที่อ่อนโยน หรือคำชมที่อบอุ่น กระตุ้นสมองได้มากกว่าการสัมผัสด้วยผิวหนังเสียอีก จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย พบว่าตอนที่คนรักหรือคู่ครองกระซิบข้างหูผู้หญิง สารเคมีในสมองอย่างโดพามีน และออกซิโทซิน จะหลั่งเพิ่มขึ้นอย่างมาก หมายความว่าถ้าใช้พลังของคำพูดและเสียงเป็น ก็สามารถทำให้ผู้หญิงผ่อนคลาย และมีความสุขได้ตั้งแต่ก่อนจะสัมผัสด้วยซ้ำ แล้วต้องทำอย่างไรดี สิ่งสำคัญคือ โทนเสียงและจังหวะ ถ้าพูดเสียงดังหรือใช้น้ำเสียงห้วนๆจะได้ผลตรงข้าม ผู้หญิงจะรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ ถ้าคุณพูดด้วยเสียงต่ำๆนุ่มนวลและจังหวะช้าๆ ต่อมาคือการเลือกคำพูด เช่น วันนี้สวยมากเลยนะ หรือเห็นยิ้มแล้วผมก็มีแรงเลย คำพูดเชิงบวกธรรมดาที่พูดได้ตามธรรมชาติในชีวิตประจำวัน จะซึมเข้าใจผู้หญิงได้ดีกว่าของขวัญราคาแพงเสียอีก แล้วระหว่างคุยกัน ค่อยๆ เป่าลมข้างหูเบาๆ หรือลูบใบหูเบาๆ จะได้ผลดีมาก ตอนนี้ดูปฏิกิริยาของเขาดีๆนะครับ ถ้าเห็นเขายิ้มหรือหัวเราะเขินๆ แสดงว่าจุดสวิตช์แห่งความสุขเริ่มทำงานแล้ว ขอยกตัวอย่างจากเรื่องจริงนะครับ คุณสมหญิงบอกว่า หลังแต่งงานไปสักพัก การแสดงความรักกับสามีก็ลดลง แต่วันหนึ่งสามีเดินมากระซิบข้างหูว่า วันนี้ขอบคุณนะ ที่มีเธออยู่ข้างๆ ผมมีความสุขมาก พร้อมกับแตะใบหูเบาๆ ตอนนั้นใจของเขาละลายไปเลย ความรักและความไว้วางใจในสามีเพิ่มขึ้นทันที นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า หูทำหน้าที่เป็นสวิตช์แห่งความสุขและความปลอดภัย แต่ระวังการกระทำที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับ อย่าแตะแรงๆ หรือเป่าลมติดต่อกันจนรำคาญ ถ้าผู้หญิงตกใจหรือรู้สึกไม่ดี ต้องหลีกเลี่ยงแน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องดูปฏิกิริยาของเขาอย่างละเอียด และใส่ใจเรื่องไทมิ่งกับบรรยากาศ นอกจากนี้ หูยังไม่ได้เป็นแค่เรื่องกระตุ้นทางเพศ แต่ยังเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทำให้ใจใกล้กันมากขึ้น ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด หรือหลังทะเลาะกัน แค่กระซิบข้างหูว่า ไม่เป็นไรนะ หรือขอโทษนะ ใจของผู้หญิงจะนุ่มลงอย่างน่าอัศจรรย์ แบบนี้แหละครับ หูไม่ใช่แค่จุดสวิตช์แห่งความสุข แต่ยังเป็นทางเข้าพิเศษที่ทำให้ความไว้วางใจและความรักลึกซึ้งยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะพูดถึงจุดสวิตช์อีกจุด ที่ผู้หญิงหลายคนไวโดยไม่รู้ตัว ทั้งในแง่วิทยาศาสตร์และจิตวิทยา จุดสวิตช์ที่สองคือ ต้นคอ ถ้าการกระตุ้นที่หูอย่างอ่อนโยนเป็นสวิตช์ที่ทำให้ใจของผู้หญิงเปิด จุดถัดมาที่ต้องให้ความสนใจก็คือ ต้นคอ โดยเฉพาะบริเวณจากหลังคอไปจนถึงกระดูกไหปลาร้า ตามวัฒนธรรมไทยโบราณ ต้นคอถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหญิงและเสน่ห์มาตั้งแต่โบราณกาล และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก็ยืนยันถึงความไวพิเศษของจุดนี้ทำไมต้นคอถึงเป็นจุดสวิตช์แห่งความสุขอย่างมาก เพราะต้นคอมีผิวหนังบางกว่าส่วนอื่น และมีเส้นประสาทกระจุกตัวอยู่มากมาย ทำให้ไวต่อการสัมผัสเบาๆ หรือลมหายใจอุ่นๆ นอกจากนี้ บริเวณนี้ยังมีกลไกที่กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรัก จากการวิจัยล่าสุดของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า แค่การลูบต้นคอเบาๆ หรือใช้มือที่อุ่นสัมผัส ก็ทำให้ออกซิโทซินในสมองของผู้หญิงหลั่งเพิ่มขึ้นอย่างมาก ฮอร์โมนนี้มีหน้าที่สร้างความไว้วางใจและความปลอดภัย มีพลังทำให้ใจของทั้งคู่ใกล้กันขึ้นทันที ยกตัวอย่างจากคุณสายเอี้ยม ผู้หญิงอายุ หกสิบ กว่าปี เธอเล่าว่าตอนที่สามีสัมผัสที่ต้นคออย่างอ่อนโยนเป็นครั้งแรก เธอรู้สึกตื่นเต้น และในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกปลอดภัยแปลกๆ กระจายไปทั่วตัว กำลังในร่างกายก็หมดไปหมด คุณสุรีเอี้ยม ที่เคยคิดว่าต้นคอแค่จักจี้เท่านั้น กลับถูกห่อหุ้มด้วยการสัมผัสนุ่มนวลและลมหายใจอุ่นของสามี จนอารมณ์ความรู้สึกถูกปลดปล่อยอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ตอนสัมผัสต้นคอ สิ่งสำคัญคือ แรงที่ใช้ ถ้าแรงเกินไป หรือสัมผัสแบบกระทันหัน จะทำให้เกิดความระแวง หรือรู้สึกจักจี้มากกว่า กลายเป็นผลตรงข้าม ลองใช้ปลายนิ้ว หรือฝ่ามือลูบเบาๆ เหมือนขันนกโบยบิน บางครั้งค่อยๆ ปัดผมขึ้นเบาๆ จะทำให้รู้สึกใกล้ชิดยิ่งขึ้น ไทมิ่งในการสัมผัสต้นคอก็สำคัญด้วย ควรทำตอนที่ผ่อนคลาย เช่น หลังคุยกันสนุกสนาน หรือช่วงเวลาสงบสงบสองคน ค่อยๆ วางมือเบาๆ ประตูใจของผู้หญิงจะค่อยๆ เปิดออกเอง นอกจากนี้ การจูบที่ต้นคอสามารถกระตุ้นความสุขในระดับที่ลึกกว่าได้ ในแง่จิตวิทยา การสัมผัสที่ต้นคอ เป็นการแสดงความรักแบบไม่ใช้คำพูด ที่สร้างความประทับใจให้ผู้หญิงมาก แม้ตอนที่สื่อสารกันไม่ค่อยราบรื่น หรือบรรยากาศไม่ค่อยดี การแสดงความรักผ่านการสัมผัสที่ต้นคออย่างอ่อนโยน ก็สามารถเชื่อมใจกันได้อีกครั้ง ข้อควรระวังคือ ผู้หญิงบางคนอาจจะไวมากที่บริเวณต้นคอ หรือรู้สึกคอมเพล็กซ์กับส่วนนี้ ดังนั้นต้องดูสีหน้าและปฏิกิริยาของเขาดีๆ แล้วค่อยๆทำตามจังหวะที่สบายของเขา อย่าเพิ่งไปต่อเองฝ่ายเดียว แต่ต้องเคารพใจและร่างกายของเขาเสมอ นี่คือความลับที่ทำให้ความไว้วางใจและความสุขเกิดขึ้นพร้อมกัน ต้นคอคือจุดสวิตช์พิเศษที่ผู้หญิงรู้สึกอยากมอบตัวตามสัญชาตญาณ เหมือนหูเลย มันไม่ได้ทำงานแค่กับร่างกาย แต่ยังส่งผลถึงใจด้วย ต่อไปเราจะพูดถึงจุดสุดยอดที่ผู้หญิงประมาทตัวเองมากที่สุด จุดสวิตช์ที่ สาม คือ ต้นขาด้านใน หลังจากพูดถึงหูและต้นคอที่เป็นประตูสู่ประสาทสัมผัส ในที่สุดเราก็มาถึงจุดสุดยอดที่ผู้หญิงหลายคนต้านทานไม่ได้โดยไม่รู้ตัว นั่นคือ ต้นขาด้านในสำหรับผู้ชายหลายคน อาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจกับจุดนี้ แต่จริงๆ แล้ว จุดนี้คือที่ที่ผู้หญิงแอบอยากให้สัมผัส อยากให้สังเกตทำไมต้นขาด้านในถึงพิเศษขนาดนี้ เพราะเกี่ยวข้องกับโครงสร้างผิวหนัง และการกระจายตัวของเส้นประสาท ต้นขาด้านในมีผิวหนังบางที่สุดในร่างกาย และมีเส้นประสาทนับไม่ถ้วนกระจายอยู่ทำให้แค่การสัมผัสเบาๆ หรือความอุ่นจากมือ ก็สามารถทำให้ความคาดหวังและความตื่นเต้นแผ่ไปทั่วร่างกายของผู้หญิงได้ ยิ่งไปกว่านั้น ต้นขาด้านในอยู่ใกล้กับอวัยวะเพศ ถึงแม้จะไม่ได้กระตุ้นโดยตรง แต่ความรู้สึกอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดความตื่นเต้นในสมองจากการวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่าการสัมผัสที่ต้นขาด้านในกระตุ้นการหลั่งโดพามีนในสมองของผู้หญิงอย่างแรง การทำงานของโดพามีนนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยและตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน จิตใจก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข แต่ต้องระวังเรื่องลำดับและวิธีการสัมผัส อย่าเพิ่งรีบยื่นมือไปที่ต้นขาด้านในทันที ต้องเริ่มจากการคุยและสัมผัสส่วนอื่น เพื่อทำให้ใจใกล้กันก่อน แล้วค่อยๆเลื่อนมือไปทีละนิด การกระทำแบบเร่งรีบหรือแรงเกินไป จะทำให้เขาตกใจหรือตึงเครียด กลายเป็นผลตรงข้าม ใช้ปลายนิ้วหรือฝ่ามือลูบเบาๆ แบบสัมผัสผ่านๆ ร่างกายของผู้หญิงจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นโหมดลับ ใส่ใจความแตกต่างของอุณหภูมิด้วย ทำมือให้อุ่นก่อนสัมผัสเบาๆ จะทำให้ความปลอดภัยและความตื่นเต้นเกิดขึ้นพร้อมกัน ขอยกเรื่องจริงของคู่รักมาเล่านะครับ คุณมาลีเป็นผู้หญิงอายุ หกสิบ กว่าปี อยู่ด้วยกันมานาน ก็มักจะรู้สึกว่าเรื่องแสดงความรักซ้ำซากน่าเบื่อ แต่วันหนึ่งสามีพูดแบบธรรมดาว่าวันนี้สวยกว่าทุกวันเลยนะ แล้วระหว่างคุยกันต่อก็ค่อยๆ วางมือที่ต้นขาด้านในเบาๆ ตอนนั้นความตื่นเต้นและความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ก็แผ่ซ่านไปทั่วตัว คุณมาลีบอกว่า ตอนนั้นรู้สึกอยากเชื่อมโยงกับสามีให้ลึกกว่าเดิม นี่คือช่วงเวลาที่ต้นขาด้านในทำหน้าที่เป็นสวิตช์ของความรักและความไว้วางใจจริงๆ ต้นขาด้านในเป็นจุดที่ความเขินอายและความคาดหวัง ผสมปนเปกัน ดังนั้นต้องดูปฏิกิริยา ลมหายใจ และการเคลื่อนไหวของร่างกายเขาอย่างละเอียด แล้วค่อยๆทำตามจังหวะโดยไม่บังคับ ถ้าผู้หญิงกลั้นหายใจไว้สักครู่ หรือยิ้ม แสดงว่าสวิตช์แห่งความสุขทำงานแล้ว แต่ถ้าเห็นสีหน้ากังวล หรือร่างกายถอยห่าง ต้องหยุดมือทันที ไม่บังคับ นี่คือกุญแจที่ทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น เคล็ดลับในการปฏิบัติคือ ระหว่างคุยกัน ลองชมว่าขาสวยมากเลยนะ แล้วค่อยๆ วางมือทับเบาๆ การผสมผสานระหว่างคำพูดและการสัมผัสจะขยาใจผู้หญิงมากกว่าที่คิด สุดท้ายนี้ ต้นขาด้านในไม่ใช่แค่จุดกระตุ้นธรรมดา แต่เป็นสวิตช์สุดยอดที่สัญญาถึงความไว้วางใจ ความปลอดภัย และความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งในอนาคต การใช้จุดสวิตช์แห่งความสุขนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์ และช่วงเวลาพิเศษของสองคนที่ไม่เหมือนใครแผ่ขยายออกไป จุดสวิตช์ทั้ง สาม จุดที่ผมเล่ามา หู ต้นคอและต้นขาด้านใน ไม่ใช่แค่จุดกระตุ้นทางกายภาพ แต่เป็นสวิตช์ที่เชื่อมโยงใจและร่างกาย เมื่อความไว้วางใจ ความปลอดภัย และความรักรวมตัวกัน วันนี้ก่อนอื่น ลองหันหน้าเข้าหาคู่ครอง แล้วบอก ขอบคุณนะ หรือที่มีคุณอยู่ข้างๆ ผมมีความสุขมาก อย่างจริงใจ แล้วค่อยๆ นำเทคนิคที่เรียนรู้วันนี้ไปใช้ทีละนิดในการคุย หรือสัมผัสเล็กๆ น้อยๆ สิ่งสำคัญคือ อย่าเร่งรีบ ต้องดูปฏิกิริยาและความรู้สึกของเขาอย่างใส่ใจ แล้วค่อยๆ เข้าหา เทคนิคและความคิดที่ผมบอกวันนี้ไม่ได้ทำให้สมบูรณ์แบบได้ครั้งเดียว ต้องทำซ้ำๆหลายครั้ง และค่อยๆก้าวหน้าไปพร้อมกับคู่ครอง ความไว้วางใจและความสุขก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คืนนี้ลองพูดคำอ่อนโยนมากกว่าปกติสักหน่อย พรุ่งนี้ลองจับมือเบาๆ ก้าวเล็กๆ แบบนี้จะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในที่สุด คุณก็เริ่มใช้จุดสวิตช์แห่งความสุขได้ตั้งแต่วันนี้ แล้วสร้างสายสัมพันธ์ที่ล้ำค่ากับคู่ครอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นก้าวใหม่ของคุณ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าคุณนำสิ่งที่เรียนรู้วันนี้ไปใช้ในชีวิตจริง แม้แค่นิดหน่อย ความผูกพันกับคู่ครองจะลึกซึ้งกว่าเดิมแน่นอน และคุณจะเข้าใกล้การเป็นคนที่ผู้หญิงเลือกมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้ารู้สึกว่าได้ประโยชน์หรือมีไอเดียดีๆ กดไลค์และกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ช่องนี้ ผม แพทย์หญิงนภัสสร รุ่งไพศาล จะนำเสนอเรื่องจิตวิทยาผู้หญิง และความลับ เรื่องความสัมพันธ์คู่ครองจากประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปีของผม ในรูปแบบที่ทุกคนเข้าใจง่าย และปฏิบัติได้จริง เพื่อให้ชีวิตของคุณลุง คุณป้าสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผมจะนำเสนอเคล็ดลับดีๆ เรื่อยๆ ให้ต่อไป ถ้าอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ อยากรู้จริงๆ เรื่องจิตวิทยาผู้หญิงและวิธีการเข้าหา หรืออยากก้าวนำหน้าผู้ชายคนอื่น คอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคนมาร่วมกันเรียนรู้เสน่ห์ใหม่ๆ โดยไม่คำนึงถึงอายุกันเถอะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ